สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่นาเอาคลิป วันที่หิมะถล่ม เดือนมีนาวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันวันพุธนะคะ พี่นาเอาไปทำงานตีสี่ครึ่ง ไปถึงสักพักก็โอ้ยหิมะเริ่มตกมากเลยค่ะทุกคน ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะว่า ตกหนักขนาดไหนนะคะ พี่นาไม่คิดว่ามันจะตกอีกนะคะ พอดีมันใกล้จะเดือนเมษาแล้ว ทุกคนต้องเริ่มทำงานแข่งกับเวลานะคะ รถหิมะค่ะ ก็ต้องตากเพื่อให้รถการจราจรไม่ติดขัดนะคะ และไม่ให้เกิดอันตราย ส่วนในที่จอดรถของร้าน เราก็ต้องรีบตักออก ทุกคนจะเห็นรถหิมะตักอยู่นะคะ ทุกคน ตกหนักมากแล้วเขาก็บอกว่ามันจะตก มันจะอยู่ยาวไปอีกประมาณสิบวัน โอ้ยพี่นาขอให้มันเป็นวันสุดท้ายนะคะ พี่นาฝากชมคลิปด้วยนะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์ให้พี่นาด้วยนะคะ กดติดตามกดแชร์พี่นาด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการดูคลิปในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ